เพื่อนไปถ่ายทำนอกสถานที่ ป้ามาอยากกินแอปเปิ้ล โอเค ตอนนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเปิดเสียงดัง โอโอเค ตอนนี้ผมเบาเสียงไปแล้ว คือตอนนี้วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Roblox ทุกคนรู้ไหมว่า พรุ่งนี้ผมจะอัดเกม Roblox กับเพื่อน ชื่อว่าช่องโต้งบีจอร์ด Channel นะ ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามด้วย คือตอนนี้ผมกระโดดไปแล้วนะ และทุกคนดูฝีมือในการเล่นนั้นของผม อยากกินแอปเปิ้ลสุดๆ ทอม เกมผมช้ารอแป๊บนึง